ผลปีศาจผลแรกในโลกของวันพีชคือผลอะไร ต้นกำเนิดมันมาจากไหน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงทฤษฎี และข้อสันนิษฐานต่างๆที่น่าจะเป็นไปได้กันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi69 ก็จะมาแปลกแหวกแนวกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะวันนี้ผมจะมาแนวเล่าเรื่องกันสักหน่อย ซึ่งเรื่องที่เราจะมาพูดคุยหรือมาแชร์กันในคลิปนี้ ก็จะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับผลปีศาจผลแรกในโลกของวันพีชและต้นกำเนิดของผลปีศาจให้ได้ฟังกันครับ อันที่จริงแล้วแนวคิดที่ผมกำลังจะพูดถึง ก็จะเป็นทฤษฎีที่มีการเปิดเผยในมังงะไปแล้วบางส่วนนี่แหละครับ เราก็จะนำมาวิเคราะห์และประกอบร่าง เชื่อมโยงเรื่องราวให้ได้มีความเป็นเหตุเป็นผลมากยิ่งขึ้นกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องในมังงะ หรือยังไม่ได้อ่านเรื่องราวตอนล่าสุดนี้ ผมก็ต้องขอเตือนเรื่องสปอยกันเอาไว้ก่อนเลยนะ ไว้ไปตามอ่านกันแล้วค่อยมาพูดคุยกันในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันแล้วก็ สามารถแชร์เรื่องราวของคุณ พิมพ์ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Shinobi หกสิบเก้า สามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่อง Movie Level ทู เป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ ใครที่เป็นสายนี้ก็สามารถมาติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคลิปอะไรเยอะมาก แต่ผมจะค่อยๆทยอยทำปล่อยออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ผมก็ต้องขอเกริ่นเรื่องราวของผลปีศาจกันคร่าวๆกันเอาไว้ก่อนนะครับ คือผลปีศาจเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเนื้อเรื่องของวันพีชกันมาอย่างยาวนานเลยนะ มีมาตั้งแต่สมัยช่วงแรกๆของเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้ ซึ่งผลปีศาจผลแรกที่ปรากฏให้เราได้เห็นกันตั้งแต่ต้นเรื่อง ก็คือผลโกโมโกโมหรือผลยางยืดของลูฟี่ หรือที่พระเอกของเรากินเข้าไปนั่นเอง จนกระทั่งเนื้อเรื่องณปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยที่มา หรือข้อมูลของผลปีศาจให้พวกเราได้รู้กันมากเท่าไหร่ครับ ผลปีศาจเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร ผลปีศาจเกิดจากอะไร เป็นสิ่งที่มีขึ้นมาตามธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่ใครบางคนคิดค้นประดิษฐ์ผลปีศาจขึ้นมาหรือเปล่า โดยข้อมูลที่มีกันอยู่ในตอนนี้ ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าผลปีศาจเป็นสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับผลไม้ หากใครที่ได้กินเข้าไป ผลปีศาจก็จะให้พลังพิเศษอะไรบางอย่างที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ และมีความแข็งแกร่งอีกด้วยครับ เพราะเหตุนี้แหละครับ จึงทำให้ใครหลายๆคนอยากที่จะครอบครองพลังจากผลปีศาจเป็นอย่างมากเลย จนมีการตั้งราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่ หนึ่งร้อย ล้านเบรี ไปจนถึง ห้าพัน ล้านเบรี ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถ และประโยชน์ต่างๆที่ผลปีศาจผลนั้นๆสามารถทำได้ด้วยครับ ผลปีศาจในเรื่องวันพีชจะมีทั้งหมดอยู่สามสายด้วยกัน ซึ่งก็คือผลปีศาจสายโซออน พารามีเซีย และสายโรเกียครับ โดยที่ในแต่ละสายจะมีรายละเอียดที่แบ่งแยกย่อยประเภทออกไปอีก แต่ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลมากกว่านี้ ก็สามารถไปดูที่คลิปผลปีศาจคืออะไร ในช่อง Shinobi หกสิบเก้า ของพวกเราได้เลยนะครับ พวกเราก็ได้ทำสรุปข้อมูลบางส่วนกันเอาไว้แล้วนะครับ ทั้งผลปีศาจสายต่างๆ ต่างก็จะให้พลังพิเศษและความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งพลังพิเศษความสามารถบางอย่าง ดูเหมือนจะมีความคล้ายกันอยู่บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้ว พลังมันกลับไม่มีซ้ำกันสักผลเลย โดยปกติแล้วเราจะเข้าใจได้ว่าต้นไม้หนึ่งต้นสามารถออกผลได้ในแบบเดียวกัน หรือชนิดเดียวได้หลายผลใช่ไหมล่ะครับ แต่เงื่อนไขการมีอยู่ของผลปีศาจนั้นแตกต่างออกไป เพราะผลปีศาจในแต่ละผลจะมีเพียงแค่ผลเดียวในโลกเท่านั้น ไม่เหมือนผลปีศาจจากต้นไม้ต้นเดียวกัน หรือมีพลังพิเศษเหมือนกันเลย ส่วนต้นไม้ของผลปีศาจหน้าตาเป็นยังไง พวกเราก็ยังจะไม่เคยเห็นกันนะครับ ส่วนใหญ่เนื้อเรื่องในวันพีชก็จะออกมาเป็นผลไม้ให้เราได้เห็นกันเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังเป็นปริศนาที่ซับซ้อนอยู่ครับ แต่ที่แน่ๆ แม้ผู้ที่กินผลปีศาจเข้าไปจะได้รับพลังพิเศษและความสามารถที่เหนือมนุษย์ มีความแข็งแกร่ง และมีความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือชั้นก็จริง แต่พวกเขาเหล่านั้นก็จะเหมือนกับบุคคลที่ถูกสาปต้องแลกเปลี่ยนกับการที่พวกเขาจะไม่สามารถว่ายน้ำได้อีกไปตลอดกาลครับ นอกจากนี้เนื้อเรื่องในวันพีชยังมีการเปิดเผยอีกว่า หากมีคนสองคนที่ได้รับประทานผลปีศาจผลเดียวกัน คนที่ได้กัดกินและกลืนลงท้องไปก่อนนั้น ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับพลังจากผลปีศาจนั้นไปครับ ส่วนคนที่กินเข้าไปทีหลัง ก็จะได้รับเพียงแค่ผลไม้รสชาติห่วยๆเข้าไปในร่างกายเท่านั้นครับ สำหรับข้อสันนิษฐานหรือทฤษฎีที่พวกเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ผมได้แบ่งออกมาเป็นสามทฤษฎีด้วยกันครับ ซึ่งทั้งสามข้อนี้ก็จะเป็นการหยิบเอาเนื้อเรื่องที่มีการเปิดเผยมาแล้วในเรื่องบางส่วน มาวิเคราะห์หรือประกอบร่างเข้าด้วยกันนะ ขอย้ำอีกรอบนะครับว่าคลิปนี้มีสปอยนะครับ ถ้าหากใครที่ซีเรียสเรื่องนี้ก็สามารถปิดคลิปกันไปก่อนได้เลยนะ เอาไว้ตามเนื้อเรื่องในมังงะทันแล้วค่อยมาพูดคุยกันก็ได้ ส่วนใครที่ตามเนื้อเรื่องในมังงะทันก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปบ้างเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทฤษฎีแรก ความปรารถนา เทพพระอาทิตย์นิกะ และผลปีศาจ สำหรับทฤษฎีหรือข้อสันนิษฐานของต้นกำเนิดของผลปีศาจในโลกของวันพีชที่แฟนคลับหลายคนพูดถึงกันอย่างเป็นวงกว้างเลยก็คือ ทฤษฎีที่มาจากคำพูดของดอกเตอร์เวก้าพังในวันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า ครับ เป็นช่วงที่ดอกเตอร์เวก้าพังเห็นร่างของลูฟี่ในเทพนิกะแล้วเกิดสงสัยว่าสิ่งที่ลูฟี่เป็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ ในขณะที่กลุ่มหมวกฟางเองก็คิดว่าเป็นผลพวงมาจากพลังของผลปีศาจผลโกมุโกมุ แต่เมื่อด็อกเตอร์เวก้าพังค้นคว้าในสารานุกรมผลปีศาจเล่มเก่าแก่ของเขา เขากลับพบว่าไม่เคยมีผลปีศาจชื่อผลโกมุโกมุถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์มาก่อนเลย ตรงกันข้ามเลยครับสิ่งที่ด็อกเตอร์เวก้าพังค้นเจอ กลับพบว่า ลูฟี่ในร่างเทพนิกะมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายกับเทพเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ในเอกสารโบราณว่าเป็นนักรบผู้ปลดปล่อย ที่จะคอยหยอกเย้าและมอบรอยยิ้มให้กับผู้คนอยู่เสมอ หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทพพระอาทิตย์นิกะนั่นเองครับ ส่วนเหตุผลที่ไม่เคยมีใครได้ยินหรือรู้จักชื่อนี้มาก่อน ด็อกเตอร์เวก้าพังก็ได้ให้เหตุผลว่าเทพพระอาทิตย์นิกะคือชื่อที่ถูกลบเลือนให้หายไปจากประวัติศาสตร์ครับ แต่ตราบใดที่ยังมีคนที่คอยเฝ้าปรารถนาการมีอยู่ของเทพนิกะก็ย่อมไม่มีวันจางหายไป ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนถือกำเนิดขึ้นด้วยความปรารถนาและความใฝ่ฝันอันแรงกล้า ซึ่งจุดนี้นี่แหละครับที่อาจจะทำให้เป็นไปได้ว่าผลปีศาจเองก็อาจจะถือกำเนิดขึ้นเพราะความปรารถนาของมนุษย์ด้วยเช่นกัน และด้วยความที่มันผิดธรรมชาติมันจึงเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของทะเลผู้ซึ่งเป็นมารดาแห่งธรรมชาติทั้งปวงครับ ทำให้ผู้ที่กินและได้รับพลังพิเศษจากผลปีศาจจะต้องถูกธรรมชาติลงโทษทำให้ไม่สามารถว่ายน้ำได้อีกต่อไปครับแหม่ถ้าทฤษฎีข้อสันนิษฐานของด็อกเตอร์เวก้าพังที่พูดถึงเรื่องราวการมีอยู่ของผลปีศาจเป็นเรื่องจริงนะผมบอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องจะต้องเข้มข้นสุดๆในขณะที่เหล่าแฟนคลับเองก็มองว่าทฤษฎีนี้อาจจะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวครับเพราะว่าด็อกเตอร์เวก้าพังเป็นบุคคลที่เก่งรอบรู้และฉลาดที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้เปรียบเสมือนกับคลังสมองที่กักเก็บความรู้จากทั่วทุกมุมโลกไว้เลยล่ะครับ ทฤษฎีที่สอง ผู้ที่มีพลังคล้ายผลปีศาจในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่า จนมาถึงตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็ยังไม่รู้แน่ชัดกันเลยใช่ไหมล่ะครับว่าแท้ที่จริงแล้วผลปีศาจถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร แต่สิ่งที่พวกเราทำได้ในตอนนี้ก็มีเพียงแค่การคาดเดาโดยการหยิบเอาเรื่องราวหรือเนื้อหาที่ปรากฏออกมาแล้วบางส่วน นำมาวิเคราะห์และตั้งข้อสังเกตกันเท่านั้น ซึ่งทฤษฎีที่สองนี้ก็จะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่มีเรื่องราวเนื้อหาบางส่วนซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับทฤษฎีที่แล้วโดยเนื้อหาที่เราจะมาพูดถึงกันในต่อไปนี้ก็มาจากการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของด็อกเตอร์เวก้าพังในวันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ด็อกเตอร์เวก้าพังได้มีการพูดถึงเรื่องราวในช่วงหนึ่งร้อยปีที่หายไป ที่ก็น่าจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ระหว่าง เก้าร้อย ถึง แปดร้อย ปีที่แล้วพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งผู้ซึ่งมีพลังคล้ายกับผลปีศาจหรือเป็นที่รู้จักกันในนามว่าจอยบอยครับ ด็อกเตอร์เวก้าพังกล่าวว่าจอยบอยคือบุคคลที่ใช้พลังในการต่อสู้โดยวิธีการใช้ร่างกายของเขาที่สามารถยืดหดได้ และยังเป็นผู้ที่ออกทะเลคนแรกหรือเรียกได้ว่าเป็นโจรสลัดคนแรกในโลกของวันพีซเลยอีกด้วย พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วสังเกตกันไหมล่ะครับว่าจอยบอยเนี่ยมีพลังเฉกเช่นเดียวกันกับลูฟี่ผู้ซึ่งกินผลโกมุโกมุเข้าไปเลย ถึงแม้ว่าในสารานุกรมผลปีศาจโบราณนั้นจะไม่เคยปรากฏผลปีศาจที่ชื่อโกมุโกมุถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์มาก่อน แต่จากการเปิดเผยความจริงของห้าผู้เฒ่าว่าแท้ที่จริงแล้วผลโกมุโกมุมันก็คือผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพนิกะนั่นเอง สังเกตกันไหมครับว่ารูปแบบของชื่อเนี่ยคล้ายกับชื่อของเทพพระอาทิตย์นิกะที่ได้มีการพูดถึงในทฤษฎีที่แล้วเลย ก็ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับที่ทำให้เหล่าแฟนคลับเกิดตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าหรือจริงๆแล้วผลปีศาจอาจจะมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าและผู้ใช้ผลคนแรกก็คือบุคคลที่มีการพูดถึงและเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับผลปีศาจหรือเป็นที่รู้จักกันในนามว่าจอยบอยครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้สูงครับว่าทั้งลูฟี่และจอยบอยอาจจะกินผลปีศาจชนิดเดียวกัน จนทำให้เกิดเป็นพลังพิเศษที่เหมือนกันเลยก็ว่าได้ อีกทั้งการมีอยู่ของเทพพระอาทิตย์นิกะและช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีที่หายไปยังมีความสอดคล้องกันมากขึ้นอีกด้วย เพราะทั้งสองเรื่องนี้ต่างก็จะเป็นเรื่องราวต้องห้ามที่ถูกลบหรือทำให้หายไปจากประวัติศาสตร์เหมือนกัน เรียกได้ว่าแทบจะไม่หลงเหลือการบันทึกเรื่องราวไว้ในประวัติศาสตร์เลย หรือหากมีบันทึกอยู่ก็มักจะอยู่ในบันทึกโบราณซึ่งหาได้ยากมากๆในโลกวันพีชในปัจจุบัน เอาจริงๆนะครับยิ่งการที่ใครบางคนหรือกลุ่มของใครบางคนพยายามที่จะปกปิดเรื่องราวเหล่านี้ให้เป็นความลับไว้อยากจะทำให้หายไปจากประวัติศาสตร์ไม่อยากจะให้ประชาชนรับรู้ถึงการมีอยู่ อีกทั้งยังเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลถึงกับต้องออกข้อบังคับว่าหากใครที่ทำการศึกษาประวัติศาสตร์ต้องห้ามเหล่านี้จะถือว่ามีความผิดอย่างร้ายแรง แค่นี้มันก็ดูออกกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเรื่องราวที่เขาพยายามจะปกปิดให้เป็นความลับเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานที่มีความเชื่อมโยงกันและมีความเป็นไปได้สูงก็คือจอยบอยอาจจะไม่ใช่ผู้ใช้ผลปีศาจเพียงคนเดียวที่อยู่ในยุคของช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าครับ เพราะประเด็นนี้มีแฟนคลับหลายคนเชื่อมโยงว่าโคสกิโทคิหรือภรรยาของโอเด้งผู้ซึ่งเป็นแม่แท้ๆของโมโมโนสุเกะเป็นหญิงสาวที่อยู่ในยุคของช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าที่เดินทางข้ามเวลามาจากอดีตมายังอนาคตข้างหน้าเพื่อเหตุผลหรือเป้าหมายอะไรบางอย่างนั่นเอง แล้วโคสกิโทคิมีพลังอะไรทำไมถึงมีที่มาจากในยุคสมัยช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่ากันล่ะคำตอบก็คือโคสกิโทคิเป็นผู้ที่ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลโทคิโทคิหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผลเวลา จึงทำให้เธอสามารถเดินทางข้ามเวลามายังอนาคตข้างหน้าได้นั่นเองครับ แล้วเหตุที่โทคิต้องเดินทางข้ามเวลามายังอนาคตคืออะไร เธอมีเป้าหมายอะไรกันแน่ล่ะ ในประเด็นนี้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูล ก็สามารถพิมพ์ทิ้งกันเอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และก่อนที่เราจะไปพูดถึงทฤษฎีสุดท้ายกัน ผมก็อยากที่จะแชร์กันอีกสักเรื่องราวหนึ่ง ที่มีการพูดถึงกันในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า กันสักหน่อย ซึ่งผมได้บังเอิญไปจับจุดได้ว่า ช่วงที่ดอกเตอร์เวก้าพังกำลังพูดถึงจอยบอย และบอกว่าเขาคือโจรสลัดคนแรกที่ออกทะเลมานั้น ทางด้านโมโมโนสุเกะก็ได้เอ่ยพูดออกมาว่า เจ้าหมอนั่นเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ เหมือนลูฟี่เลย คินเนมอนที่อยู่ข้างๆก็เกิดความสงสัยจนถึงกับต้องถามว่า ท่านก็รู้จักเขาเหมือนกันเหรอครับนายน้อย ดูจากสำนวนการพูดแล้ว ดูเหมือนกับว่าโมโมโนสุเกะเองก็น่าจะรู้จักกับชายในตำนานที่มีชื่อว่าจอยบอยอยู่พอสมควร ตรงจุดนี้นี่แหละครับ มันเลยทำให้แฟนๆเขาเดากันว่า โมโมโนสุเกะอาจจะได้ยินเรื่องราวของจอยบอยมาจากการเล่าเรื่องภายในอดีตที่แม่ของเขาเล่าให้ฟังหรือเปล่า ยังไงก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ ว่าพวกเขาจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกันหรือเปล่า เพราะโคสกิโทคิเองก็ดูเหมือนจะเป็นหญิงสาวที่รู้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่าง เก้าร้อย ปี ถึง แปดร้อย ปีก่อนอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ ทฤษฎีที่สาม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่ The Great Kingdom ทฤษฎีสุดท้ายที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากทฤษฎีที่แล้วเลยล่ะครับ เพราะในทฤษฎีนี้จะเป็นทฤษฎีที่มีการพูดถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่ล้ำสมัยของอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก็จะเป็นอาณาจักรที่อยู่ในช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า แล้วก็ไม่ใช่อาณาจักรของใครที่ไหนครับ เพราะอาณาจักรที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้ เป็นอาณาจักรของจอยบอยนั่นเอง ผมต้องขอเท้าความกันก่อนว่า เรื่องราวในช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ว่างเปล่านี้ มันก็คือสงครามครั้งยิ่งใหญ่มากๆครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกของวันพีซเลยล่ะครับ เป็นสงครามที่มีการต่อสู้ประทะกันระหว่างสองกลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มของจอยบอย จากอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และนวัตกรรมล้ำสมัย ประทะกันกับอีกกลุ่มซึ่งก็คือ เหล่า ยี่สิบ กษัตริย์ที่ร่วมจับมือกันเพื่อต่อสู้กับจอยบอย สงครามที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า เป็นสงครามระยะยาวที่กินเวลาไปกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งแน่นอนครับว่าการร่วมมือกันของเหล่า ยี่สิบ กษัตริย์ ส่งผลให้จอยบอยต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับความพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ ในขณะที่ฝ่าย ยี่สิบ กษัตริย์ที่เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ก็ได้มีการจัดระเบียบโลกใหม่ ด้วยการก่อตั้งรัฐบาลโลกขึ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ การมีอยู่ของอาณาจักรโบราณที่ยิ่งใหญ่ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มีของผู้คนบนเกาะ จึงทำให้แฟนคลับหลายคน มีการคาดเดาถึงความเป็นไปได้ว่า ผลปีศาจอาจจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าในยุคสมัยนั้นก็เป็นได้ แต่เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามหนึ่งร้อยปีส่งผลให้เทคโนโลยีต่างๆและทวีปที่เคยมีอยู่หลากหลายทวีปถูกบดขยี้จมลงอยู่ใต้มหาสมุทรแม้กระทั่งด็อกเตอร์เวก้าพังเองก็ไม่สามารถรับรู้ข้อมูลที่แท้จริงได้ว่าผลปีศาจนั้นเกิดมาจากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเหล่านี้หรือเปล่าแต่สิ่งที่สามารถรับรู้ได้ในตอนนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกบดขยี้จมลงไปใต้น้ำส่งผลให้ในปัจจุบันระดับน้ำทะเลก็ได้พุ่งสูงขึ้นมาถึงสองร้อยเมตรกันเลยทีเดียวครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปผลปีศาจผลแรกในโลกของวันพีชคืออะไรต้นกำเนิดมันมาจากไหน ในปัจจุบันปริศนาเหล่านี้ก็ยังคงถูกเก็บเป็นความลับกันต่อไปครับ ถึงแม้ว่าวันพีชจะมีออกมาให้พวกเราได้ชมกันมากกว่า หนึ่งพัน ตอนแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องก็จะเข้าใกล้ตอนจบเข้าไปทุกทีแต่ตัวของอาจารย์โอดาเองก็ยังไม่ค่อยที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาให้พวกเราได้รับรู้กันมากเท่าไหร่นัก ไม่แน่นะครับว่าคำตอบของเรื่องนี้อาจจะถูกซ่อนอยู่ในช่วงท้ายตอนใกล้จบเลยก็ได้นะครับ ยังไงเราก็มารอดูความจริงกันต่อไปครับว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าผลปีศาจที่มันอยู่ในเรื่องวันพีซเนี่ยจุดเริ่มต้นมันเกิดมาได้ยังไงกันแน่นะ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดไปบ้างผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเสนอแนะและติชมกันมาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะ ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราสามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนเราเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนใคร และมีอีโมจิปั่นๆแบบนี้ให้ได้เอาไปคอมเมนต์กันในช่องของเราด้วย แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Movie Level ทู กันด้วยนะครับเป็นอีกช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพยนตร์ซีรีส์ใครที่เป็นสายนี้ก็เข้ามาติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ